ID นี้ 6 ใบแดงได้อะไรบ้าง เข้ามานะครับ ก็จะเจออาราโค แล้วก็จะมีนี่ครับฟีนิชลามนะ สวยๆ แล้วก็จะมีนี่ครับเจ้าไซกาบี้นะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ปีอัลนาเซอร์กะเบิ้งเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ นี่ครับ อันนี้ก็คือทีมของเขานั่นเองนะครับก็จัดว่าสวยเอาเรื่องคือกันนะ แล้วก็จะมีนี่ครับโตสำรองสวยๆนะครับน้องๆกับโตสำรองนะครับกับประมาณนี้เลยละกัน แล้วก็จะมีนี่ครับทีมชาติอาร์เซนอลสวยๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิดของเขานั่นเองนะกับนักเตะทั้งเบิดนะครับก็จะมีแค่ 92 ตัวเท่านั้นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะกับเบิ้งเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ ฟังไม่ผิดนะครับ 6 ใบแดง ID นี่นะครับ 6 ใบแดงนะครับน้องๆ โอเคนะครับกับประมาณนี้เลยละกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ID นี้ 15 ใบแดงได้อะไรบ้าง เข้ามานะครับ ก็จะเจออีเกคาซิยัส ชาบี้ เดียวเปียโร แล้วก็จะมีนี่ครับลีโอเนลเมสซี่ อีลิคคันโตนานะครับแล้วก็จะมีนี่ครับไมเคิลโอเว่นสวยๆ ตึงๆ นี่ก็คือ 11 ตัวแรกของเฮานั่นเองนะครับกะเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็คือตัวสำรองนะครับ อินซากี้ตอเลสนะครับ อองตวนกีดมัน โอ้โห สวยมากเลย แล้วก็จะมีนี่ครับฟิวเจอร์สวยๆ สายเขียวเราก็มีนะครับน้องๆ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิดของเขานั่นเองนะครับ เข้ามานะครับก็จะเห็น GP นะครับ เรามีถึง 15 ล้านเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะครับ สวยๆ ตึงๆ ทั้งนั้นเลยนะครับน้องๆกับฟังบ่ผิดนะครับ ID นี้ 15 ใบแดงเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะครับ ID นี้ 15 ใบแดง ตอเลสนะครับ อินซากี้บาเวเด้นะ โอ้โห เบลลินนี่ปีไอคอนเราก็มี นี่ครับสวยๆนะ มีแพ็คฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็จะมีแพ็คอังกฤษนะครับโอเค คลิปนี้บ่มีอย่างมากนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ID นี้ 15 ใบแดงได้อะไรบ้าง เข้ามานะครับ ก็จะเจอโตจิลฟานไดฟิลโฟเดนนะครับ แล้วก็จะมีดาวิดแบ็คแฮมสวยๆแล้วก็จะมีนี่ครับกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับ สวยๆ ตึงๆกะเบิ้งเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะกะ15 ใบแดงเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะครับ ID นี้ 15 ใบแดง ตัวสำรองกับประมาณนี้และละกันนะ แล้วก็จะมีนี่ครับทีมฟิวเจอร์สวยๆนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับทีมสายเขียวนะครับ สวยๆ ตึงๆกะเบิ้งเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ นี่ก็คือนักเตะทั้งเบิดของเรานั่นเองนะครับกับนักเตะทั้งเบิดนะครับก็จะมีอยู่153 ตัวนะ นี่ครับกาเบรียลมาเตเนลี่นะครับสวยๆนี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับน้องๆกา15 ใบแดงนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ID นี้ 15 ใบแดง นี่ครับมีลีเตานะครับมาราโดน่านะครับฟานบัตเทนดีแคนไลท์นะครับโพพาเมอร์โคพาเมอร์นี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ นักเตะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมี GP นะครับ GP เฮามีถึง5ล้านเลยนะครับน้องๆ โอเคนะครับ ผู้ใดถูกใจนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ID นี้ 19 ใบแดงได้อะไรบ้างเข้ามานะครับ ก็จะเจอ GP ถึง 50 ล้านเลยนะครับ โอเคนะครับ เข้ามานะครับ ก็จะเจอเจอหลาดนะครับพอสโค แล้วก็จะมีอองตวนกรีดมัน แล้วก็จะมีนี่ครับดาวิดแบ็คแฮมสวยๆคริสเตียโนโรนัลโดตึงๆนะครับกะเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ นี่ก็คือนักเตะของเฮานั่นเองนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยละกัน แล้วก็จะมีนี่ครับโตสำรองนะครับสวยๆนะกับโตสำรองนะครับกับประมาณนี้เลยละกันนะ 19 ใบแดงเท่านั้น แล้วก็จะมีนี่ครับฟิวเจอร์นะสวยๆตึงๆนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับทีมชาติอาร์เซนอลสวยๆโอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะของเขานั่นเองนะครับ นี่ครับ GP นะครับเขามีถึง50ล้านเลยนะครับน้องๆ นี่ครับโอ้โห นักเตะสวยๆนะครับน้องๆ 19 ใบแดงเท่านั้น นี่ครับ ทีมชาติอาร์เซนอลเขาก็มีนะครับน้องๆแล้วก็จะมีนี่ครับทีมชาติฝรั่งเศสนะ โอเคนะครับกับประมาณนี้แล้วละกันนะ กับผู้ใดถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดนึงนะครับ โอเคคลิปนี้กับบ่มีอย่างมากนะครับ ผู้ใดถูกใจกับซ้ำนี่ละกันเด้อ ID นี้ 20 ใบแดงได้อะไรบ้างเข้ามานะครับ ก็จะเจอพอลสโคแล้วก็คอปปี้ไมโลนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับลีโอเนลเมสซี่นะครับ แล้วก็จะมีเนย์มาร์สวยๆดาวิดแบ็คแฮมตึงๆนะครับ แล้วก็จะมีอีริคคันโตนาสวยๆ ตึงๆ ท็อปๆนะครับกับเบิ้งเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ นี่ครับคอปปี้ไมโลนะครับ แล้วก็ปูโยสวยๆกับเบิ้งเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ นี่ก็คือตัวสำรองนะครับก็จะมีนี่ครับแฟนมันโดตอเลสนะครับ แล้วก็ร้อยมาขายนะครับน้องๆกับตัวสำรองนะครับกับประมาณนี้เลยละกันนะกะจัดว่าสวยเอาเรื่องคือกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือทีมชาติโปรตุเกสนะครับ ก็จะมีซองเฮืองมินนะครับ แล้วก็จะมีสายเขียวตึงๆ แล้วก็จะมีนี่ครับฟิวเจอร์สวยๆนะก็จัดว่าสวยเอาเรื่องมากเลยนะครับน้องๆ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิดของเฮานั่นเองนะกับ GP นะครับเฮามีถึง 20 ล้านเลยนะครับน้องๆกับเบิ้งเอานะครับ นี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับกับฟังบ่ผิดนะครับ 20 ใบแดงนะครับ หรือว่า 2 ใบเทานะครับน้องๆ โอเคนะครับกับนักเตะเนี่ยกับประมาณนี้เลยละกันนะ กับผู้ใดถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดนึงนะครับ โอเคคลิปนี้กับประมาณนี้ละกันเด้อ ID นี้ 25 ใบแดงได้อะไรบ้าง เข้ามาก็จะเจอดีด้า แล้วก็จะมีเนต้าฟันได้นะครับน้องๆ แล้วก็จะมีนี่ครับฟิลโฟเดน แล้วก็จะมีนี่ครับเอ็มปัปเป้สวยๆตึงๆ แล้วก็จะมีนี่ครับไมเคิลโอเว่นสวยๆนะกับเบิ้งเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ นี่ก็คือ 11 ตัวแรกของเขานั่นเองนะครับ จะมีเบลเบเด้แล้วก็จะมีบูกาโยซาก้า จากนั้นบ่พอนะครับเขายังมีตัวสำรองสวยๆนะ โอลิเวอร์คานนะครับ แล้วก็ปีเตอร์เซ็กนะครับลีโอเนลเมสซี่ เดบายอกนะครับ แล้วก็จะมียาเมานะครับ แล้วก็จะมีเคียซ่า นี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ ID เฮานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับฟิวเจอร์สวยๆ แล้วก็จะมีทีมชาติอาร์เซนอลสวยๆ ตึงๆ บาซ่าเฮาก็มีคือกันนะครับน้องๆ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิดของเฮานั่นเองนะครับ กันนักเตะทั้งเบิดเนี่ยก็จะมีอยู่219 ตัวนะ นี่ครับโอลิเวอร์คานนะครับดีด้าเคียซ่านะครับวีนี่นะครับเดอะบอยสวยๆ ยามาวนะครับอองตวนกรีดมันกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะกับผู้ใดถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือนักเตะของเฮานั่นเองนะครับ นี่ครับบาซ่าสวยๆดีดีเย่ด็อกบาร์นะครับน้องๆกับเบิ้งเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะกับฟังบ่ผิดนะครับ25 ใบแดง ฟังไม่ผิดนะครับ ID นี้ 25 ใบแดงนะครับน้องๆ โอเคการนักเตะเนี่ยจัดว่าเยอะคือกันนะครับ นี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าโอเค ผู้ใดถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ID นี้ 29 ใบแดงได้อะไรบ้างเข้ามานะครับ ก็จะเจอบาซ่าสวยๆ โอ้โห สวยมากเลยนะครับบาซ่าเนี้ยโอ้โห ผู้ใดเป็นแฟนบาซ่านะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ ID ของเขานั่นเองนะครับ ก็จะมีเอโต้นะครับ ดาวิดบิยาโดลานินโยนะครับ เมสซี่เดียโก้นะครับ แฟรงกี้เดยองนะครับ สวยๆ ตึงๆกับเบื้องเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ แล้วก็จะมีนี่ครับโตสำรองนะครับ เนมานะครับรุดฟานนิเตอร์ลอยเฟมันโดตอเลนะครับน้องๆ โอเคนะครับกับตัวสำรองเนี่ยกับประมาณนี้เลยละกันนะ กับผู้ใดถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยเด้อ นี่ก็คือฟิวเจอร์นะ แล้วก็จะมีนี่ครับบาร์เซโลนาสวยๆกาบาซ่านะครับเฮามีถึง 2 ทีมเลยนะครับน้องๆ กับผู้ใดเป็นแฟนบาซ่านะครับห้ามพลาดเลยนะครับน้องๆ โอเคกับประมาณนี้เลยละกันนะ โอเค อันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิดของเฮานั่นเองนะครับ นี่ครับกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ นักเตะบาซ่าสวยๆนะครับน้องๆ โอ้โหกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะกับนักเตะทั้งเบิดนะครับก็จะมีอยู่166ตัวนะครับ ก็นี่ครับโอ้โหสวยๆก็นั่นแหละนะครับ29 ใบแดงนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ID นี้ 29 ใบแดงกับผู้ใดถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดนึงนะครับ โอเคกับนักเตะเนี่ยกับประมาณนี้เลยละกัน อ่ะโอเคกับว่ามีอย่างมากนะครับผู้ใดถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยเด้อ ID นี้4ใบเทาได้อะไรบ้าง เข้ามาก็จะเจอโอลิเวอร์คานฟานได้นะครับเนต้าแล้วก็จะมีนี่ครับฟิลโฟเดนเดียโก้นะครับแล้วก็จะมีอูลีเฮอร์เนสลีโอเนลเมสซี่แล้วก็จะมีโดรานินโยนะครับร้อยมาคายสวยๆตึงๆนะครับน้องๆกับเบิ้งเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะนี่ก็คือ 11 ตัวแรกของเขานั่นเองนะครับก็จะมีคอสตากูต้าแล้วก็เปาโลมาลินี่อีกต่างหากนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับโตสำรองนะครับดีด้าสวยๆนะเดียวเปียโลนะครับลีโอเนลเมสซี่วินิซิอุสนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับเหรียญ5ดาวนะครับเอาไว้แลกนักเตะนะครับมีถึง4เหรียญเลยนะครับน้องๆโอเคนะครับอันนี้ก็คือนักเตะทั้งเบิร์ดของเขานั่นเองนะครับการนักเตะทั้งเบิร์ดนะครับก็จะมีอยู่274ตัวนะนี่ครับเนต้านะครับจูดเบอร์ลิงแฮมนะครับเนมานะครับคอตากูต้านะครับสวยๆกับเบิ้งเอาหน้าว่าถูกใจกันหรือเปล่านะนี่ครับโอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับกับฟังบ่ผิดนะครับ4ใบเทานะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ID นี้4ใบเทานะครับน้องๆนี่ครับสวยๆเลย นี่ครับเบิ้งเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ กระจัดว่าคุ้มเอาเรื่องคือกันนะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยเป็นนักเตะใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับน้องๆโอเคกับประมาณนี้เลยละกันนะกับผู้ใดถูกใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดหนึ่งนะครับกับนักเตะของเขาเนี่ยกระจัดว่าเยอะเอาเรื่องนะครับโอเคคลิปนี้กับประมาณนี้ละกันเด้อ